Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมแบทจาก Devas Natural นะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการรีวิวผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับทาง Deva Natural นะครับได้ประกาศเปิดตัวและวางจำหน่ายนะครับการ์ดจอเล่นเกมในตระกูล GeForce GTX 900 Series ตัวใหม่ล่าสุด ภายใต้แบรนด์ Leadtek อย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ผมเลยถือโอกาสนะครับ มา unbox นะครับแกะกล่องรวมถึงพูดถึงรายละเอียดของการ์ดจอ ซึ่งล่าสุดนะครับเปิดตัวออกมา 2 รุ่นด้วยกันนะครับ โดยวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเจ้าการ์ดจอตัวนี้ครับ Leadtek GTX 970 Hurricane นะครับซึ่งแน่นอนว่าอยู่ภายใต้แบรนด์ของ Leadtek นะครับจะมาพร้อมความโดดเด่นในชุดของชุดระบายความร้อนนะครับ รวมถึงเป็นการ์ดรุ่น OC Edition นะครับที่มีการ overclock มาจากโรงงานนะครับผมสำหรับการ์ดจอรุ่นนี้นะครับภายในกล่องจะมีอะไรบ้างนะฮะและตัวการ์ดจอมีความพิเศษยังไงบ้างนะครับเรามาดูกันเลยครับผม ในส่วนของกล่องแพ็กเกจนะครับยังคงมาในรูปลักษณ์แบบเดียวกับของ GTX 700 Series นะครับที่ยังมาพร้อมกับในส่วนของลายกราฟิกที่เป็นลายทหารนะครับ ในส่วนของมีการแปะป้าย label นะครับว่าเป็น Overclock Edition นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือมีการ Overclock ประสิทธิภาพมาจากโรงงานนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับและป้ายที่แปะว่าเป็น Hurricane นะครับซึ่งเป็นชุดระบายความร้อนแบบพิเศษของทาง Leadtek นั่นเองนะครับ ด้านซ้ายสุดนะครับก็จะบ่งบอกถึงการติดตั้ง Memory มาในแบบ4 กิกนะครับเลือกใช้ Memory แบบ GDDR5 นั่นเองนะครับส่วนด้านหลังครับก็จะเป็นแสดงเทคโนโลยีใหม่จากทาง NVIDIA GeForce GTX รุ่นใหม่นั่นเองนะครับต่อไปเรามาดูในส่วนของภายในกล่องกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ bundle นะครับก็จะประกอบไปด้วยนะฮะหัวแปลงอะแดปเตอร์นะครับที่เป็น DVI แปลงเป็น D-Sub นะครับ1ชุดนะครับผม ในส่วนต่อมาครับก็จะเป็นหัวแปลงไฟเลี้ยงนะครับที่เป็น 4 pin Molex นะครับ2ชุดแปลงนะครับเป็นหัว PCIe นะครับแบบ 6 pin นะครับมีติดตั้งให้ด้วยกันนะครับ2ชุดด้วยกันนะครับสำหรับแปลงไฟจาก power supply นะครับผม ต่อมานะครับเป็นในส่วนของหนังสือคู่มือนะครับเป็นคู่มือการติดตั้งนะครับสำหรับ การ์ดจอ 970 ตัวนี้นะครับผม ในส่วนต่อมาครับเป็นแผ่น driver นะครับสำหรับการ์ดจอ Leadtek GTX 970 โดยเฉพาะนะครับซึ่งเป็น driver ตัวใหม่นะครับผม สุดท้ายนะครับเป็น ตัวการ์ดจอนะครับ ที่มีการบรรจุมาในถุง คาร์บอนนะครับ สำหรับ ป้องกันไฟฟ้าสถิตนะครับเพื่อป้องกันความเสียหายนะครับของตัวการ์ดจอนั่นเองนะครับผมจะแกะดูเลยแล้วกันนะฮะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของ Leadtek GTX 970 Hurricane นะครับผมซึ่งจะสังเกตได้ว่านะครับเจ้า 970 ตัวนี้นะครับจะมาในขนาดที่เล็กกว่า 970 รุ่นอื่นๆนะครับซึ่งมีประโยชน์นะครับในส่วนของการติดตั้งลงในเคสขนาด Micro ATX หรือ Mini ITX ได้ด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่า 970 ขนาดปกตินะครับส่วนมากจะมาในขนาดแบบ Full Card นะครับยาวๆนะครับซึ่งจะไม่สามารถติดตั้งลงในเคสขนาดเล็กได้นะครับแต่ว่า 970 ตัวนี้ไร้ปัญหานะครับสามารถติดตั้งลงในเคสขนาดเล็กได้อย่างสบายเลยทีเดียวนะครับผม ในส่วนของชุดระบายความร้อนนะครับสังเกตได้ว่าจะมาในแบบ Dual Fan นะครับแบบ 2 พัดลมนะครับแบบเดียวกับ GTX 760 นะครับซึ่งเราได้เคยรีวิวไปแล้ว ซึ่งเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีการระบายความร้อนของ Leadtek WinFast นะครับ Hurricane นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวการ์ดนะครับมาในความยาวนะครับ206มิลลิเมตรนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในส่วนของชุดระบายความร้อนกันนิดหนึ่งนะครับผม ในส่วนของชุดระบายความร้อนนะครับ สังเกตได้ว่าในส่วนของสันการ์ดนะครับจะมีการติดตั้งแผ่น base plate นะครับอลูมิเนียมสีดำนะครับ ประโยชน์ของมันก็คือนะครับในส่วนแรกก็คือเพิ่มความแข็งแรงนะครับให้กับ PCB นะครับป้องกัน PCB โก่งงอนะครับผมในส่วนที่2นะครับก็จะช่วยในการระบายความร้อนนะครับให้กับชุดภาคจ่ายไฟของ ตัวการ์ดจอเองนะครับหรือว่าชุดภาคจ่ายไฟของแรมนะครับผมซึ่ง ใช้วัสดุที่ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับผม ในส่วนของ heatsink ที่อยู่ภายในนะครับ ก็จะมาในลักษณะเดียวกับ GTX 760 นะครับ โดยตัวฐานนะครับ ระบายความร้อนให้กับชิปกราฟิกนะครับ จะใช้วัสดุที่เป็น Copper Base นะครับ หรือว่าฐานที่เป็นทองแดงนั่นเองนะครับ เพื่อการถ่ายเทความร้อนที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ผมถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ แผงฟินอลูมิเนียมนะครับที่จะช่วยถ่ายเทความร้อนนะครับผมซึ่งจะเป็นแผงฟินที่มีลักษณะบางเป็นพิเศษนะครับผมนะฮะเชื่อมต่อด้วยแผ่นที่เป็น heat pipe นะครับผมจำนวน 6 เส้นนะครับ ซึ่งเป็น heat pipe แบบทองแดงชุบนิกเกิลนะครับขนาด 6มิลลิเมตรนะครับติดตั้งมาด้วยกัน 4 เส้นนะครับผม ส่วนด้านหน้านะครับจะมาพร้อมกับพัดลมจำนวน 2 ตัวนะครับผมขนาด 74มิลลิเมตรให้ Airflow ที่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ทำงานเงียบเป็นพิเศษนั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับครอบด้วย ฝาครอบ heatsink ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับตามเอกลักษณ์ของ Leadtek นะครับซึ่งเป็นสีดำนะครับ แล้วก็คาดลายกราฟิกสีทองนะครับ เพิ่มความสวยงามนั่นเองนะครับ แต่สำหรับความพิเศษของ Leadtek 970 รุ่นนี้นะครับ จะมีการเพิ่มความแข็งแรงขึ้นมานะครับด้วยการติดตั้งแผ่น backplate นะครับผมสีดำ เกรดหนาเลยครับ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงนะครับให้กับ PCB และปกป้องตัวแผงวงจรนะครับ ทางด้านหลังของตัวการ์ดนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของพอร์ตไฟเลี้ยงนะครับ สังเกตได้ว่าตัว 970 นะครับ จะมาพร้อมกับพอร์ตไฟเลี้ยงที่เป็น 6 pin นะครับจำนวน 2 พอร์ตแบบเดียวกับ GTX 760 เลยนะครับผม ซึ่ง ต้องบอกว่าเจ้าการ์ดจอตัวนี้นะครับกินไฟนะครับน้อยกว่า GTX 760 ซะอีกนะครับแต่ว่าแรงกว่า GTX 780 เลยทีเดียว ซึ่งเจ้าการ์ดจอตัวนี้นะครับมาพร้อมกับอัตรา TDP เพียง 148 วัตต์เท่านั้นเองนะครับเป็นการ์ดจอที่แรงและกินไฟต่ำนั่นเองนะครับผม ในส่วนของ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นในส่วนของSLI pin นะครับติดตั้งมาจำนวน 2 ชุดนะครับสำหรับการเชื่อมต่อ SLI นั่นเองนะครับผมสำหรับการทำงานแบบ Multi GPU นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อนะครับที่ยังคงมาในรูปแบบเดียวกับ GTX นะครับรุ่นก่อนๆนะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วยนะฮะ2พอร์ต DVI และนะฮะแล้วก็ HDMI และ DisplayPort อย่างละ 1 ชุดนะครับรองรับการเชื่อมต่อสูงสุด 4 หน้าจอด้วยกันนะครับและรองรับการแสดงผลที่ความละเอียด 4K ได้อย่างสบายเลยนะครับสำหรับ GTX 970 ตัวนี้นะฮะ ในส่วนต่อมานะครับเรามาพูดถึงรายละเอียดสเปคนิดหนึ่งนะฮะ โดย Leadtek GTX 970 Hurricane ตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งในการ์ดจอสถาปัตยกรรม Maxwell ตัวใหม่นะครับ ที่มาพร้อมกับชิป GPU นะครับหรือชิปกราฟิกรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับในโมเดลของ GM204 นะครับผมซึ่งเป็นชิปตัวท็อปที่ NVIDIA เพิ่งเปิดตัวออกมาล่าสุดนะครับซึ่งจะมีประจำการอยู่เพียง 2 รุ่นเท่านั้นนะครับก็คือ GTX 980 และ GTX 970 ตัวนี้นั่นเองนะครับสำหรับด้านสเปคนะครับ จะมาพร้อมกับชุด Streaming Processor ภายในนะครับจำนวน 13 ชุดด้วยกันนะครับ ในแต่ละชุดนะครับจะมี core ประมวลผลอยู่ 128 core นะครับรวมทั้งหมดนะครับ GTX 970 ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับ 1,664 CUDA ด้วยกัน ซึ่งในด้านของสเปคนะครับจะสังเกตได้ว่าจำนวน CUDA นะครับจะน้อยกว่า GTX 780 นะครับซึ่งมี CUDA Core ถึง 2,304 หน่วยนะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นการ์ดจอสถาปัตยกรรมใหม่นะครับทำให้ core ประมวลผลมีประสิทธิภาพที่สูงกว่านะครับส่งผลให้ GTX 970 ตัวนี้นะครับให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่า GTX 780 เลยทีเดียวนะครับผมในส่วนของความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ เป็นในส่วนของ Memory นะครับซึ่งการ์ดจอรุ่นใหม่นะครับทั้ง 2 รุ่นนะครับก็จะมีการติดตั้ง Memory ในแบบ GDDR5 นะครับซึ่งเป็น Memory แบบ bandwidth สูงนะครับผมติดตั้งมาถึง4 GB เลยทีเดียวนะครับเพื่อรองรับการเล่นเกมความละเอียดสูงได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมนอกจากนี้นะครับในส่วนของ GTX 970 ตัวนี้นะครับยังรองรับเทคโนโลยีรุ่นใหม่นะครับของ NVIDIA นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีของ MSAA นะครับหรือว่า Multi Frame Anti-Aliasing นะครับสำหรับ การลบรอยหยักรูปแบบใหม่นะครับที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการลบรอยหยักนะครับแล้วก็ใช้ทรัพยากรการ์ดจออย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของที่เอาใจคนเล่นเกมความละเอียดสูงโดยเฉพาะกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งต้องบอกว่าในปัจจุบันนะครับจอความละเอียด 4K นั้นราคายังค่อนข้างสูงอยู่นะครับแต่ว่าหากคุณมีการ์ดจอที่เป็น GTX 970 หรือ 980 ตัวใหม่นะครับมันจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า DSR นะครับหรือว่า Dynamic Super Resolution นะครับซึ่งหลักการทำงานของมันนะครับจะช่วยให้ ตัวการ์ดจอนะครับแสดงผลที่ความละเอียด 4K นะครับในจอขนาดแบบ Full HD ได้เลยนะครับ ซึ่งปกตินะครับจอแสดงผลแบบ Full HD จะไม่รองรับความละเอียด 4K นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการ์ดจอรุ่นใหม่ที่มีเทคโนโลยี DSR นะครับผมจะทำให้เราเล่นเกมนะครับที่ความละเอียดแบบ 4K ได้นะครับ โดยแสดงผลอยู่ที่จอ ความละเอียดแบบ Full HD นะครับ ซึ่งจะให้รายละเอียดภาพนะครับที่คมชัดกว่านั่นเองนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เป็น VXGI นะครับ หรือว่า Voxel Global Illumination นะครับสำหรับเพิ่มความสมจริงนะครับในการแสดงผลที่เป็นค่า แสงสีนะครับ เงาต่างๆนะครับ ช่วยเพิ่มความสมจริงในส่วนของการเล่นเกมได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับผม โดยรายละเอียดคร่าวๆนะครับของ GTX 970 นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ ในส่วนต่อไปเราจะมาทำการทดสอบประสิทธิภาพเบื้องต้นนะครับของเจ้า Leadtek GTX 970 Hurricane ตัวนี้นะครับผมไปรับชมกันเลยครับ
Watch the balcony! Get cover! Watch the balcony! Spreading out.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับผลการทดสอบของเจ้า Leadtek GTX 970 Hurricane ตัวนี้นะครับซึ่งจะบอกว่ามันรองรับการเล่นเกมระดับ Next Gen ได้อย่างไหลลื่นนะครับได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งนอกจากความโดดเด่นในด้านของสเปคนะครับในความสดใหม่ของเทคโนโลยีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิป GPU ในสถาปัตยกรรมของ Maxwell นะครับหรือการติดตั้ง Memory มาถึงขนาด4 กิกด้วยกันนะครับซึ่งจะทำให้การเล่นเกมนะครับให้ frame rate ที่นิ่งกว่านะครับผมและมาอยู่ภายใต้แบรนด์ของ Leadtek นะครับแน่นอนครับมันจะมาพร้อมกับจุดเด่นที่เหนือ GTX 970 รุ่นอื่นๆนะครับก็อย่างที่กล่าวไปครับอย่างแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดระบายความร้อนนะครับภายใต้เทคโนโลยีของ Leadtek WinFast Hurricane นะครับที่ให้การระบายความร้อนที่ดีกว่าการ์ดจอทั่วไปถึง 10% นะครับในขณะที่ให้เสียงรบกวนต่ำเป็นพิเศษนะครับผมนอกจากนี้มาพร้อมกับงานประกอบและวัสดุ ระดับพรีเมียมนะครับให้ความคงทนแข็งแรงนะครับผม นอกจากนี้นะครับจะเป็นหนึ่งในการ์ดจอรุ่น OC Edition นะครับที่มีการ overclock มาจากโรงงานนะครับและผ่านการทดสอบจากแลบของทาง Leadtek มาแล้วนะครับว่าสามารถทำงานได้อย่างเสถียรและมีประสิทธิภาพ ที่เหนือ GTX 970 ทั่วไปนะครับผม เรียกได้ว่า Leadtek GTX 970 Hurricane ตัวนี้นะครับรองรับการเล่นเกมระดับ 4K ได้อย่างแท้จริงนะครับผมและนอกจากนี้ครับ เมื่ออยู่ภายใต้การจัดจำหน่ายของ Deva Natural นะครับผมเมื่อคุณเป็นเจ้าของการ์ดจอ Leadtek GTX 970 Hurricane ตัวนี้นะครับผมคุณจะได้รับการรับประกันแบบ Premium Warranty แบบ 3 ปีเต็มนะครับ เสียเปลี่ยนตัวใหม่ไม่ต้องรอเคลมนะครับผมสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่สนใจเจ้า Leadtek GTX 970 Hurricane ตัวนี้นะครับก็สามารถติดต่อฝ่ายขายของเรานะครับได้ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผมหรือหากเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากเข้ามาลองทดสอบ ประสิทธิภาพการทำงานของการ์ดจอรุ่นนี้รวมถึง Leadtek GTX Series รุ่นอื่นๆนะครับผมก็สามารถเข้ามาทดสอบกันได้ที่ Deva Natural นะครับออฟฟิศของเราตั้งอยู่ที่สุขุมวิท 101/1 ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในการรีวิวดีๆครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Devas Natural คอมไทยระดับโลก